การผลัดวันประกันพรุ่งคืออะไรกันแน่ การผลัดวันประกันพรุ่งเป็นพฤติกรรมที่หลายคนมักเผชิญในชีวิตประจำวัน มันคือการเลื่อนหรือชะลอการทำงาน หรือภาระหน้าที่ออกไป แม้ว่าเราจะรู้ดีว่าสิ่งนั้นควรทำให้สำเร็จ ลักษณะสำคัญของการผลัดวันประกันพรุ่ง หนึ่ง หลีกเลี่ยงงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน สอง ทำกิจกรรมอื่นที่ให้ความพึงพอใจในระยะสั้น สาม รู้สึกผิดและเครียดเมื่อไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ สาเหตุของการผลัดวันประกันพรุ่งมีหลากหลายประการ เช่น ความกลัวความล้มเหลว ความสมบูรณ์แบบเกินไป หรือการขาดแรงจูงใจ บางครั้งมันเกิดขึ้นจากการเวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือความเครียดจากการทำงานมากจนเกินไป ผลกระทบของการผลัดวันประกันพรุ่งอาจรุนแรงทั้งต่อประสิทธิภาพในการทำงาน สุขภาพจิตใจ และความสัมพันธ์กับผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การมีวิธีการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ เช่น การแบ่งงานเป็นส่วนย่อยๆ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการทำงาน การเข้าใจว่าการผลัดวันประกันพรุ่งคืออะไร และหาวิธีการจัดการที่เหมาะสม จะช่วยให้เรานั้นสามารถพัฒนาตนเอง และประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้น วันนี้ผมมีเทคนิคการจัดการกับการผลัดวันประกันพรุ่งแบบง่ายๆ มาฝากทุกคน เทคนิคที่หนึ่ง เลื่อนเดดไลน์ให้เข้ามาใกล้กว่าเดิม สมมุติว่า คุณครูสั่งการบ้านคุณให้ทำให้เสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ คุณอาจจะคิดว่าเหลือเวลาอีกนานมากกว่าจะส่ง ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดแบบนี้ มันนั้นจะเลื่อนไปเรื่อยๆ จนถึงวันสุดท้ายของคุณ แล้วคุณก็จะทำงานไม่ทันส่งคุณครู แล้วคุณก็จะติด F แต่วิธีที่ผมจะนำเสนอคือ การเลื่อนเดดไลน์ให้เข้ามาใกล้กว่าเดิม เช่น สมมุติคุณมีเวลาทำงานนั้นอยู่ทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์ ให้คุณนั้นทำการเลื่อนเดดไลน์มาใกล้กว่าเดิม สาม วัน ให้มันเหลือ สี่ วัน และถ้า ถ้าสี่วันนั้นคุณยังทำงานไม่สำเร็จ คุณก็ยังมีอีกสามวันที่รองรับไว้ และเทคนิคที่สอง คือ อะไรที่สามารถทำได้ภายในสองนาที ให้ทำเลย เช่น การลุกไปอาบน้ำ การไปแปรงฟัน หรือการกวาดบ้าน อะไรก็ตามที่ง่ายๆที่เราสามารถทำได้ภายในสองนาที ให้เรารีบทำ เทคนิคที่สาม อย่าคิดมาก หรือต้องเริ่มทำภายในห้าวินาที ซึ่งถ้าเรานั้นใช้เวลาคิดมากกว่าห้าวินาทีนั้น สมองของเราจะหาข้ออ้างว่าทำไมเราถึงไม่ควรทำงานนี้ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อเราเลย ถ้างานนั้นจะต้องเวลาส่งที่ใกล้เข้ามา เทคนิคนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับงานที่ต้องการมีคุณภาพสูง และเทคนิคต่อไปที่ผมจะนำเสนอคือเทคนิค สาม สอง หนึ่ง เทคนิค สาม สอง หนึ่ง คือการนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ภายในใจ ซึ่งเปรียบเสมือนการจุดจรวด การจุดจรวดนั้นเขาจะนับเวลาการปล่อยตัวคือ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งเรานำเทคนิคนี้มาใช้ สมมุติเราต้องทำงาน ให้เราคิดในใจหรือนับถอยหลังในใจว่า สาม สอง หนึ่ง แล้วให้ลุกขึ้นไปทำสิ่งนั้นเลย เช่น สมมุติว่าตอนเช้าๆ เราตื่นนอนมาแล้วเรารู้สึกง่วงมาก แต่เรานั้นจะต้องทำในสิ่งที่สำคัญ ให้เราพูดในใจกับตนเองว่า เราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ และนับ สาม สอง หนึ่ง และให้คุณรีบลุกไปเลย มันนั้นจะช่วยให้คุณเลิกนิสัยการผัดวันประกันพรุ่งได้